มาต่ออีพีสองนะคะ <c oughs> บทที่หกบทสวสดจุนร <c oughs> ละชัยยปกรณนะโมเมพุทธเตชะสาระตะนาตะยะ ธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายาปรามีสุราสิทธิพรม,มาจาอินทาจะจ,ะจะตุโรกาคัมพีรักขากา,าสุมุธาภูตุงคังคาจาสัพพัมชาชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะทาริณีทาริณีอุาทาธิอุทานีนาธินาธิชัยยะชัยยะโคนละตนละนิัยนิไรใสเสน,นามารุ ราชพลนีชัยยะชัยยะคัมภีราสมพีนาคีนะธนาคีปีศาตจัพูตการีชัยยะชัยยะทุนีมิตราโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามะขุชาชัยยะชัยยะวารุณะมะขุสาตาชัยยะชัยยะจัมปาที่นาฆะกุรักฆะถกชัยยะชัยยะ คัจฉคนนาตารุงสุการาผู้ชงสีหะพยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรุน้ามุขมุขัาดยะตาช,ชิตชิตาชิตาเสนารีปุน้าสิทธินาเรื่องดี <c oughs> ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะทารินีท่าเล สัทธาสุชัยาชยยาชยยาทเลนีสันตินสัทธาชยยาชยยามังคลาลัญญาภคะภาวเคชยยาชยยาวารุณายาเคชยยาชยยาลักขเสสุราผู้ชาเตชา ชายาชายาพรมเณทักนณาชายาชายาราชาที่ราชาชัยชายาชายาปัทวิงสัพพังชายาชายาอรหันตาปจจกาพุทธาส,สาวังชายาชายาเมหิสุโรหาโรหาลินเทวาชายาชายาปรม,มาสุรโคชายาชายานาโควิรุธหาโกวิรุปปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนาเต,ตยโยจักเว โรวารุณาปิจัอคิวาโยจัปะชนโโหกุมาโรทาตารัตททะทาตารัตถโกอัฐารามหาเชวาสิตทิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยารามโรภวันตุเตชัยะธโมจัสังโฆจะทสปาโรจะชัยะกัง เอเตนะชายเตเชนะชยสโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหนตุเตชยมังคลังชายโยปิพุทธศาสิมตโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมธิตาชายาทัตถาพรหมคนามเหสีโนชายโยปีพุทธศาสิมโตอายังมารัสสะจะปาปีมาโต ปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามาเหศีโนชัยโยปีพุทธศศิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยโยตถาเวเทวขนามเหศีโนชัยโยปีพุทธศศิริมาโตอายังมารัสสะจะ ปาปีมาโตปราชโยอุโคสายยามโพธิมันเตปะมูทิตาไชยตะตัทาสุปันคนาคนามเหสีโนชายโยปีพุทธศัิริมะะมาตตมาโตอายังมาลส,สะจะปาปีมาโตปราชโยอุโคสายยามโพธิมันเตปะมูทิตาไชะยตะตัทานาคะาคามเหสีโน ชายโยปีพุทธศา,าสิิมาโตอายังมาราสาจาปปาปีมปาโตปราชายโยอุโคสายามโพธิมันเตปามูทิตาชายโยตาทาสัพพงมะคนามเหสีโนาชานโตโพธิยามูเรสกายังนันทิวะทะัทะโนเอวังตะวังวิชโยโหหิ ชัยสุตรชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปัตะวิโปขาเลอภิเสเกสัพพะพุทธานางอับอัขปัตโตปโมทติสุนขัตตังสุมังค่ลังสุปสุภาปตัตังสุหิตทิตตังสุขะโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพรมมะจาสุปะทะักขีนาง กายกัมมังวาจากรรมังปัทขคีนังปัทขคีนังมโนกรรมังปณีทีเตปัทถคีนาปัทถคีนากัตวานารพันตันเถปัทถคีเนเตอตอัถารัฐาสุขิตาวิรุหาพุทธสาเนอโรคาสุขิตาโหทะสหัพเพหิยาติภิกสุนันตุโพยโตเยเทวาอัสมิงถานอธิคตา ทีขายุกาทธาโหตูสุกิตาโหตูสัพพธารักขันตูสัสพพัสตางรักขันตูชินาสาสานังยากาจีปันธานาเตสักสัเพปุเรนตุมโนรัฐายุตะกาเรปาวสันตูวัสสังวัสสาวาลาหกาโรคาสุปัตถวาเตสังนิวาเรนตูจะสัพพธากายาสุขังจิตรังสุขังอลหันตุยะถาอหัง เดจโบสวดธรรมนิยามสุตรังเอวมัมเมสุตรังเอกังสมัยยางพระขวาสาวัตถียางวิหารตีเชตวเนอานากปีที่ที่ทกสะอาราเมตันตะโคพระขวพาพิขุอามันเตศีพิขโวพรภทันเตติเตพิขุพระขวาโตปัจจโสวมพระขวาเอเตเอตาท้าวจะอุปาทาวาพิขวเว ตถาคตานางังอนุป,ปาทาวา่าตถาคตานางังที่ตาวัสาธาตุธรรมทิตาตาธรรมะนิยามตาสภเพสังขารานิจติตั้งตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุช,ตพพชตพมมิตาวะอภิสเมตวะอาจิคติเทสติปัญญเป,ปปเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานี การติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมะทิตาตาธรรมานิยามาตาสเพสังขาราทุกคาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิขติเทเสติปัญญาเปติปัญถาเปติวิวารติ วิภาชิติอุตตานีกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิกาเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตาธรรมทิตาตาธรรมานิยามตาสภเพธรรมานันตาติตังตถาคตโตอภิสามพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาา่าอภิสามีตว่าอา,ากิด อาจิคติเทสิติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาติวิพาัชาติอุตตานีกรติสัมเพธามาอนันตาติอิทมาโวจะภควาอัตตมานาเตพิกขุภะควาโตภาสิตังอภินันทุนติ บุสวดพันเทกรัตคาถาอติตังนาวาขาเมยยะนาปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอลัยและไม่พึงพระวงศถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตังปะหินันตังอปัตจะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมมัง ตันถาตันถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิทามนู <c oughs> มนูรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคอนแคนเขาพอกคุณอาการเช่นนั้นไว้อเชวากิจจะมาตับปังโกสัตยาเมารานาังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พุ่งนี้ นาหีโนสังขาวรันเตนะมหาเสนะมัจุนาเพาะการแผดเพียนต่อมัจุลาชซึ่งมีเสนามมกย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาระริมาตาปิงอโห <c oughs> อโหรันตะมตันติทิตตังตังเวพาเทกะโรกรัตโตติสันโตอาจิขาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมก้าบทสวดธรรมะสังเวค่ะปัจจเวกคณะสเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปมาทำนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ แลรูปมาทำนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสัพเพธรรมานันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัว,ไม,ตวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัท,อทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมา,มายา รีตัดพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะปาริโยสานางังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยาตยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรังเมนิยาตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงว่าตะ ควรที่จะสังเวทอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานเอปัตะวิญญาโนขั้นปัสจากวิญญาณชนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน การิงข้าลังอีกว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวะย่าธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุดช,ชันติ ขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมโมสุขโคความเข้าไปสงบและง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มรุสูจะเมริสาเลที่ตายแล้วกําลังจะตายตาเทวหังมมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาธิเมเอิทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บมสวดเมตายังกิจจิยังกิจจิสุกุสะรังกัมมังสะเพหิเพพาเตหิกตังปุญญงโนอนุโมทันตุสุนันตุโพยโตเยเทวาอัสมิงธานิอาทิัตาทีขายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปีสุขิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุ สัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัชายาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพนาคตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพสมา ตินังสมิตชันตุโวสิบเอ็ดบูสวดหลวงปู่บูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอธิติภะคะวะนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวะนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอติภิกขวะสิบสองบูสวดปิติฐานะคะถา ยาเทวสันติวิหาราสาวินีถูกถูกเปาเลโพธิฆเลตาหิงตาหิงตาธรรมธานะเนนาะวันตุปูชิตาสดทิงกรนเตท่าวิหาระมันทะเลถาเทราจามัชานาวากาจัพิขโวสารามิกาธานาปฏิอุปสากาฆามาจะเท สาณิขมาจะอสิราสาปัาปานาภูตาสุขิตาพะวันตุเตชลาผู้ชาเยปีจะอันทัศสัพพาสังสังศิทชาตาอัฐโวปปะปะปาติกานิยานิกังธรรมาวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขาสากรนตุสังขยัง i. ทาตุจิรังสตังธรรมูธรรมะถราจาปุคราสังโฆหนตุ สมัคโควะอายะ <c oughs> จะหิตายาจะอัมเหละขะตัตุสัมธรรมโมสัพเพปีธรรมะจาริโนวุตทิงสัมปานุเปะยยมาธรมเมอริยปะเวทิเตปสัสสนาหงตุสัพเพปีปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทานังปเวชันโตกาเรเทโวปวส,สันตุวุทธิ ภาวายะสตตานังสมิทังเนตุเมทานิงมาตาปิดตาจะอัตชังนิจังรักขันตีปุตตกังเอวังธรรมเมนาราชาโนประชังรักขันตูสัพพทาสิบสามเทวตาปุโยชนานคาถาทุขขาปตตาจจนิทุกขาอายปปตตาจนิพายาโสกับปตาจจนิโสกาหุนตูสัเพเปปิปานิโน เอตาวาตตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญปุญญะสัพพทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพัพปติสิทธิยาทานังท่ทันตุสัทายาศีรักศีลังลักขันตุสัพธาภา,าวานาพิราตาโหตุขันฉันตุเทวัตคตาสิบสี่สุมังสุมังคาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนาสุธีนิรันตรัโหนตูสัพพังสุมังขลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนาสุธีโหตูนิรันตรัโหนตูสัพพังสุมังขลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนาสุธีโหตูนิรันตรงสัเพพุทธาภ้าลัตปตาปเจกานันายยังภ้าลังอรหันตานันจเตชีนะลักขัง รักขงังพันธามิสัพพโส <Lindsay> สัพเพพุทธาารปัตตาปัจเจก,กานันจะยังผ้าลังอรลหันตานันจะเตชีนารักขงังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภ้าลปัตตาปัจเจก,กนานันจะยังผ้าลังอรหันตานันจะเตชีนารักขงังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธา้าลปัตตาปัจเจกานันจะยังภ้าลังอรลหันตานันจะเตชีนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาผารัปัตตาปเจกานันจยยังภ้าลังอรหันตานันจเตชีนาลักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภ้ารัปัตตาปเจกานันจยยังภ้าลังอรหันตานันจเตชีนาลักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาผารัปัตตาปเจกานันจยยังผ้าลังอรลหันตานันจเตชีนาลักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาผ้ารัปัตตาปเจกานันจยยังผ้าลังอรลหันตานันจเตชีนาลักขังพันธามิสัพโส สัพเพพูดทาผ้ารับปตาปัจเจกานันจะยังผ้าหลังอหรหันตานันจเตชีนาและขังพันธามิสัพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตถ้ายายพุทธนตมน,นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระ นางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะศรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระคำสอนแห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความรีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิที่ประสาทพรน,น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดายอดเศษทีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลายรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่3าสิงห์อมเดสได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลึทา นุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของแก่ผู้ครอบครองแลบูชาทุกประการด้วยเทินสาธุ